สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Indy Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในแอป Youpik นะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้งนะครับ เรียกว่าเป็นโปรพิเศษเลยนะครับผมตั้งแต่เปิดมาเนี่ยนะครับเพิ่งจะมีโปรนี้เนี่ยนะครับผมก็เป็นโปรสำหรับคนที่อยากเป็น Youpiker นะครับหรือว่าคนที่เป็น Youpiker อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำเงินวันละ หนึ่งพัน ได้เลยนะครับก็ใช้แคมเปญนี้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูก่อนนะครับอีกโปรหนึ่งก็คือสำหรับคนที่อยากเป็น Youpiker เนี่ยนะครับก็คือดูมานานแล้วหรือว่าเพิ่งจะมาเจอวิดีโอนี้วิดีโอแรกเนี่ยนะครับแล้วอยากมีรายได้บนมือถือเนี่ยนะครับเรามาดูวิธีนี้กันนะครับก็ปกติแล้วเนี่ยการเป็น Youpiker ในแอป Youpik เนี่ยนะครับเราจำเป็นจะต้องไปซื้อสินค้า Youpik Choice นะครับหนึ่งชิ้นในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับเพื่ออัปเกรดรหัสเป็น Youpiker หรือซื้อตอนช่วงโปร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับแต่วันนี้ไม่ต้องนะครับเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาท ตรงนี้คือเราได้เป็น Youpiker แล้วนะครับฟังไม่ผิดเลยนะครับ เก้าสิบเก้า ถือว่าเป็นโปรดีมากนะครับก็เป็นโปรต้อนรับ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเงื่อนไขนี้ก่อนนะครับซึ่งโปรนี้เนี่ยนะครับมันจะไปใช้ combo กับกิจกรรมหนึ่งนะครับอ่าก็คือคนที่เป็น Youpiker เนี่ยอ่าคนที่ยังไม่ได้เป็น Youpiker เนี่ยอยากเป็น Youpiker นะครับก็ซื้อเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาท แต่ว่า เก้าสิบเก้า เนี่ยนะครับเราจะไม่ได้สินค้านะครับแต่ว่าเราจะได้เป็น อีบุ๊ก เป็นสินค้าแทนนะครับไม่ใช่แบบสินค้าแบบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับจะได้เป็น อีบุ๊ก อันนี้ไปนะครับ อีบุ๊ก คู่มือการทำเงินใน Youpik นะครับ ก็ซื้ออันนี้เพียง เก้าสิบเก้า เนี่ยเราได้เป็น Youpiker แบบถาวรเลยนะครับเหมือนกับเราซื้อ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะครับแต่มีเงื่อนไขนิดนึงนะครับ อ่าเวลาเราซื้อเนี่ยคือเราก็กดซื้อเลยนะครับแล้วก็ไปชำระเงินนะครับก็เลือกช่องทางชำระเงินนะครับก็แนะนำให้ชำระทันทีนะครับก็กดสั่งซื้อนะครับแล้วก็เลือกชำระเงินได้เลยนะครับมี สอง สาม ช่องทางหลักก็คือ True Money Wallet นะครับแล้วก็ Mobile Banking แล้วก็บัตรเครดิตนะครับ ก็ตรงนี้เราไปเลือกโอนว่าเราจะโอนแบบช่องทางไหนนะครับผมแนะนำ Mobile Banking นิดนึงนะครับบางคนอาจจะงงเวลาเรากด Mobile Banking แล้วเนี่ยนะครับแล้วเราไม่เคยสมมติว่าไม่เคยจ่ายบิลมาก่อนเนี่ยนะครับให้เราดูตรงนี้นะครับอ่าดูที่ Mobile Banking ตรงนี้นะครับกดลงมานะครับเนี่ยฮะเขาจะมีเงื่อนไขอ่านวิธีการโอนแบบจ่ายบิลนะครับคัดลอกอันนี้รอไว้เลยนะครับแล้วก็ไปทำตามนะครับ ในแอปธนาคารเรานะครับ แล้วก็จ่ายให้เรียบร้อยนะครับอ่าเมื่อจ่ายแล้วเนี่ยเราจะเป็น Youpiker เลยนะครับ ก็ตรงนี้เป็น Youpiker นะครับแต่ว่าจะมีเงื่อนไขข้อหนึ่งที่ผมบอกก็คือเราต้องได้รับคอมมิชชั่นหรือเงินคืน สิบเอ็ด บาทอย่างน้อยเนี่ยสิบเอ็ด บาทขึ้นไป ภายในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง นะครับเราจะได้เป็น Youpiker แบบถาวรตลอดเลยแต่ถ้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยนะครับเรายังไม่ได้รับคอมมิชชั่นหรือว่าเงินคืน สิบเอ็ด บาทเราก็จะไม่ได้เป็น Youpiker ต่อนะครับก็คือ e-book Youpiker เก้าสิบเก้า เนี่ยขายวันที่ สาม ถึงวันที่ สิบ เท่านั้นนะครับถ้าใครอยากเป็น Youpiker แบบงบน้อยมาก เก้าสิบเก้า เนี่ยก็ลองเป็นดูนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าเมื่อเราซื้อไปแล้วเป็น Youpiker แล้วเราทำเงินคืนยังไงให้ได้ สิบเอ็ด บาทคอมมิชชั่น สิบเอ็ด บาทเนี่ยง่ายมากนะครับเพราะว่าคอมมิชชั่นเนี่ยโหเยอะมากเนี่ยรับเงินคืน สองพัน รับเงินคืน ห้าสิบ แต่นี่คือมันเป็นสินค้าราคาสูงนะครับคือ เก้าร้อย ขึ้นไป อ่าก็คือ คอมมิชชั่นคือการที่เรานำสินค้าในแอปเนี้ยไปขายอ่านะครับเรากดแชร์ไปเลยนะครับไม่ต้องลงทุนนะครับสำหรับที่เรารู้กันก็คือการ drop ship เรากดแชร์ลงเฟซลงไลน์ไปได้เลยนะครับมีคนซื้อเราได้เงินนะครับอย่างเช่นซื้อขวดนี้ผมได้รับสองร้อยเก้าสิบแต่ว่าโปรของเราเนี่ยคือต้องการแค่สิบเอ็ดบาทเราได้เป็น Youpiker แล้วนะครับคราวนี้เนี่ยบางคนอาจจะแบบอ่าเวลาน้อยอาจจะยังขายไม่เป็นอาจจะยังขายไม่ได้คือเขาเขียนว่ารับคอมมิชชั่นหรือเงินคืนนะครับเงินคืนหมายความว่าเราซื้อเองนะครับ ก็ลองดูนะครับลองซื้อสินค้าไปสักหนึ่งชิ้นที่มันแบบมีคอมมิชชั่นอย่างน้อยสิบเอ็ดบาทเนี่ยนะครับและมันก็ราคาไม่สูงมากเนี่ยแล้วเราได้ใช้งานจริงด้วยลองเลือกไปหนึ่งชิ้นนะครับชิ้นไหนก็ได้อย่างเช่นชิ้นนี้นะฮะรับเงินคืนสิบเอ็ดบาท อันนี้คือเราผ่านเกณฑ์แล้วนะครับ อันนี้สี่สิบแปดบาทนี่คือผ่านเกณฑ์นะครับอ่าหรือเราอยากจะมาดูในหมวดไหนก็ได้นะครับให้มีได้อย่างคืนอย่างน้อยสิบเอ็ดบาทนะครับ คือเราจะได้เป็น Youpiker ถาวรเลยนะครับแต่ถ้าคนที่เป็น Youpiker อยู่แล้วเนี่ยนะครับเราอยากจะแนะนำโปรแบบนี้ให้เพื่อนก็ได้นะครับอ่าเนี่ยเราก็กดแชร์ไปให้เพื่อนเลยคือเราจะได้คอมมิชชั่นเก้าสิบหกบาทต่อเพื่อนหนึ่งคนที่เขามาซื้อเก้าสิบเก้าบาทอันนี้นะครับ อ่าคราวนี้เรามาดูโปรที่ combo กันนะครับเป็นแคมเปญนะครับ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด อันนี้นะครับ ก็เข้ามาที่อันเดิมนะครับ สามขีดสิบ อันนี้นะครับ แล้วก็เลือกอันนี้นะฮะ ครบห้าชิ้นรับ หนึ่งพัน ต่อวันอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่เป็น Youpiker แล้วนะครับใครที่เป็น Youpiker อยู่แล้วมาทำได้เลย หรือใครที่ยังไม่ได้เป็น Youpiker เนี่ยก็ไปเป็น Youpiker ก่อนเราจะซื้อสินค้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้หรือจะทำแบบโปรเก้าสิบเก้าใช้สูตรเมื่อกี้ก็ได้นะครับแต่ต้องทำเงื่อนไขให้ได้สิบเอ็ดบาทด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าเราจะทำไงให้ได้วันละ หนึ่งพัน นะครับ อ่าก็คือนะครับเราแนะนำให้เพื่อนเนี่ยซื้อสินค้า Youpik Choice นะครับก็คืออันเมื่อกี้ก็ได้นะครับอันที่เขียนว่าเป็น e-book เก้าสิบเก้า บาทเนี่ย ห้าชิ้นก็นับเป็นสินค้า Youpik Choice เหมือนกันหรือว่าจะเป็นสินค้า Youpik Choice นะครับ ที่อยู่ในหน้า Youpiker ก็ได้นะครับเนี่ยฮะสินค้า Youpik Choice ตรงนี้นะครับอ่าเรียกว่า Youpik Choice ด้านล่างเขาจะเขียนว่าสินค้า Youpik Choice ห้าชิ้นนะครับชิ้นไหนก็ได้ห้าชิ้น หรือจะเป็นสินค้า Youpik Choice สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทในช่วงนี้ก็ได้นะครับที่เขียนว่า Youpik Choice นะครับ หรือว่าจะเป็น e-book อันละเก้าสิบเก้าก็ได้เช่นกันขอให้ห้าชิ้นต่อวันนะครับเราจะได้โบนัสนะครับแปดร้อยบาทสำหรับคนที่เป็น basic นะครับ สำหรับซูเปอร์ได้โบนัส หนึ่งพัน และก็ Ultimate ได้โบนัส หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับอันนี้คือยังไม่รวมคอมมิชชั่นจากสินค้า Youpiker ที่เราขายได้หรือว่าสินค้า Youpik Choice นะครับ อันนี้คือสินค้า Youpik Choice ตรงนี้เนี่ยนับอันละเก้าสิบเก้าบาทครับอ่า เป็น e-book Youpiker เก้าสิบเก้า บาทด้วยนะครับแต่ว่าเงื่อนไขตรงนี้อ่านสักนิดนึงนะครับสำหรับ หากเราชวนเพื่อนที่ช็อปสินค้า Youpik Choice เก้าสิบเก้า หรือว่า e-book เก้าสิบเก้า บาทเนี่ยการจ่ายรางวัลจะนับกับสำหรับคนที่สามารถหาหาค่าคอมสิบเอ็ดบาทได้ ก็คือเวลาเราขายได้ห้า ห้าชิ้นเนี่ย แต่ว่ามีหนึ่งคนเนี่ยเขารับเงินคืนไม่ได้สิบเอ็ดบาทหรือทำคอมมิชชั่นไม่ได้สิบเอ็ดบาทเนี่ยโบนัสตรงนี้เราจะไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ครบเงื่อนไขห้าคน แต่ถ้าห้าคนนี้เนี่ยเขาซื้อเก้าสิบเก้าบาทหมดเลยแล้วเขามีคอมมิชชั่นสิบเอ็ดบาทขึ้นไป ภายในวันที่สิบเนี่ยนะครับ เราก็จะได้รับโบนัสตรงนี้ด้วย แปดร้อย นะครับผม แต่ถ้าห้าคนตรงนี้เนี่ยเราไปให้เขาไปซื้อสินค้า Youpik Choice สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หรือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย ตรงนี้คือเราได้เลย เพราะว่าสินค้า สี่เก้าเก้า กับ เก้าเก้าเก้า เนี่ยคือมันเป็นในหมวด Youpik Choice โดยตรงอยู่แล้วนะครับ แคมเปญนี้มี แปด วันนะครับ เริ่มวันนี้วันแรกนะครับ ก็ Basic จะได้ แปดพัน นะครับ Super ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย Ultimate ได้ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ถ้าทำได้ทุกวันนะครับ เงินตรงนี้เนี่ยจะโอนเข้านะครับในรายได้ทั้งหมดรวมกันเลยนะครับ แต่ว่าจะจบแคมเปญประมาณ สามสิบ วันไปแล้วนะครับ เขาจะ add เข้ามา ก็คือเขาจะไปตรวจสอบว่าใครจะได้รับบ้างนะครับ ก็คือตามนี้เลย Basic แปดร้อย Youpiker หนึ่ง อ่า Super หนึ่งพัน Ultimate ได้รับ หนึ่งพันหนึ่ง นะครับ อันนี้คือไม่รวมคอมมิชชั่นจากสินค้า Youpik Choice แต่ถ้าเพื่อนเขาไปซื้อสินค้า Youpik Choice เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย คือสินค้า Youpik Choice เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย คอมมิชชั่นค่อนข้างสูงนะครับ ดูยังไงก็นี่นะฮะ อย่าง อย่างชิ้นนี้คือ หกร้อย เขาซื้อ ห้า ชิ้นนี่ หก ห้า สามสิบ นะครับ สามพัน เลยนะครับ คอมมิชชั่นอันนี้นะครับผม แต่ว่าตรงนี้เนี่ย มันจะแตกต่างกันไปตามสถานะ Youpiker นะครับ ของผมเนี่ยเป็น Ultimate นะครับ ก็จะได้คอมมิชชั่นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น Super ก็จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น Basic เนี่ยจะได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีการอัปเกรดเป็น Basic เป็น Super เป็น Ultimate ก็ไม่ยากนะครับ เราขายสินค้า Youpik Choice เนี่ยให้ได้เยอะๆนะครับ ยี่สิบ ชิ้นขึ้นไป เราก็ได้อัพไป Super แล้วนะครับ โอเค ก็ลองไปดูนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็น Youpiker นะครับ หรือคนที่เป็น Youpiker แล้วเนี่ย อยากจะรับแคมเปญนี้เนี่ย ก็ลองดูนะครับ เราลองไปแนะนำเพื่อนมาเป็น Youpiker กับเราก็ได้นะครับ เนี่ยนะฮะ เก้าสิบเก้า บาทต่อชิ้นนะครับ อืม ก็เขาก็จะนับด้วยนะครับ เราก็จะได้เข้ากับแคมเปญนี้ด้วยนะครับ เป็นคอมโบเป็นเงินรายวันไปเลยนะครับ วันละ หนึ่งพัน ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ก็มีคำถามตรงไหนคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หรือติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ผมเข้ามาตรงนี้นะครับ ทักมาว่า youpik นะครับ ผมมี ไลน์ ให้นะครับ ทักมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่ม วี ไอ พี สำหรับเพื่อนๆที่ใส่รหัส Mentor ของผมในการดาวน์โหลด แล้วก็สมัครครั้งแรกจะมีให้ช่องให้ใส่ก็ถ้าใส่รหัสนี้มาเข้ากลุ่มกับผมได้เลยนะครับ กลุ่ม วี ไอ พี Youpiker นะครับ หวังว่าเราจะเจอกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ